สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ไม้สำหรับดามกิ่งเวลาที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ ซึ่งหลายท่านก็สงสัยว่าทำไมต้องปักไม้เวลาที่เราปลูกใหม่ๆสำหรับมือเก่าแล้วคลิปนี้ก็เลื่อนผ่านได้นะครับ แต่สำหรับมือใหม่ผมจะมาแนะนำดังนี้นะครับ ไม้ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือไม้เวลาที่เราเอาเสียบด้านข้าง พร้อมกับต้นฝรั่งที่เราปลูก อันนี้เป็นต้นฝรั่งเสียบยอดนะครับ สายพันธุ์แตงโมที่ผมนำมาปลูกในวันนี้ ก็สำหรับไม้ตัวนี้ครับจะมีประโยชน์ในหลายอย่างโดยเฉพาะท่านใดที่ปลูกต้นเสียบยอด หรือว่าต้นฝรั่งทาบกิ่ง หรือแม้แต่กิ่งตอนก็ตามนะครับ ไม้ตัวนี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการกันต้นโยกต้นคลอน หรือว่าเวลาที่ลมพัดพวกสุนัขหรือสัตว์ใหญ่เดินผ่านเนี่ยไม้ตัวนี้จะช่วยในการที่จะไม่ให้ต้นนั้นหักได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่มีลมพัดแรง ไม้ค้ำยันตัวนี้จะช่วยให้ต้นหรือว่า ตรงแผลเสียบนะครับ แผลเสียบตรงนี้ครับ อันนี้เป็นแผลเสียบนะครับ เวลาลมพัดแผลเสียบตัวนี้จะหักได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ไม้ค้ำยันไว้ เนื่องจากว่าแผลตรงนี้ยังไม่สนิทกันกับต้นตอเท่าที่ควรครับ เวลาที่เราปลูกใหม่เราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้ปักค้ำยันแบบนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะค้ำต้นไม่ให้มีการโยกไหวตามแรงลมหรือว่าตามแรงปะทะต่างๆ ที่มาทำต่อต้นฝรั่งที่เราปลูกนะครับ นอกจากประโยชน์ของไม้ค้ำยันในการที่ค้ำยันต้น ไม่ให้โอนโยกเยกไปตามแรงลมแล้วนะครับ ไม้ค้ำยันตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันไม่ให้โคนต้นมีการเคลื่อนไหวมากเกินไป เพราะว่าถ้าหากว่าในช่วงของแรกๆนั้นนะครับ ถ้ามีพวก ลมพัดหรือว่ามีอะไรมากระแทกต้นเนี่ย ถ้าไม่มีไม้ค้ำยันตัวนี้นะครับ ไม้ที่ปักไว้ตัวนี้มาประกบกับต้นที่เราปลูกเนี่ย ถ้าลมแรงมากๆเนี่ย ระบบรากที่เกิดขึ้นมาใหม่นะก็อาจจะขาดได้นะครับ เพราะว่าต้นโยกต้นคลอนก็จะทำให้ต้นโตช้าไปอีก ดังนั้นไม้ค้ำยันตัวนี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันต้นฝรั่งที่ปลูกใหม่ต้นโยกเพื่อให้รากเขานั้นเดินได้ดี เพราะว่าถ้าต้นโยกต้นคลอนแล้วรากของเขาก็จะขาดซึ่งเป็นรากใหม่ที่กำลังแตกครับ ดังนั้นไม้ค้ำยันนี้จึงมีประโยชน์ในหลายอย่าง เช่น การป้องกันต้นโยกต้นคลอนทำให้รากที่เกิดใหม่นั้น สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็รากไม่ขาด สองก็คือตรงเนี้ยถ้าเป็นต้นเสียบยอดหรือว่าต้นทาบกิ่งนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้ดีเลยก็คือในเรื่องของการป้องกันเวลาที่ลมแรงหรือว่าโดนอะไรกระแทกเนี่ยแผลตรงเนี้ยจะหลุดออกก่อนเพื่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อเยื่อระหว่างยอดพันธุ์ดีกับต้นตอนั้นยังไม่สนิทเป็นเนื้อเดียวกัน มีโอกาสที่ต้นตอแล้วก็แผลนั้นจะหลุดออกจากกันได้นะครับ ดังนั้น ไม้ค้ำยันจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับต้นที่เป็นต้นเสียบยอดต้นทาบกิ่ง หรือแม้กระทั่งต้นที่เป็นกิ่งตอนก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์คร่าวๆของไม้ค้ำยันตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะช่วยให้ต้นนั้นเจริญเติบโตได้ดีต้นแข็งแรง สามารถที่จะต้านแรงลมหรือว่าแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีครับสำหรับบางคนที่ถามว่าไม้ค้ำยันนั้นจำเป็นจะต้องใช้ไม้ไผ่หรือไม่ ไม่จำเป็นนะครับ ท่านใช้ไม้อะไรก็ได้ในการค้ำยันในระยะประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ไม้ค้ำยันก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ในช่วงแรกประมาณสัก หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนั้น ไม้ค้ำยันจะมีความจำเป็นในเรื่องของการป้องกันต้นโยกต้นคลอน จะทำให้รากของเขานั้นเจริญเติบโตได้ดี ไม้ค้ำยันนี้ถ้าเป็นไม้ไผ่ก็จะง่ายสะดวกเพราะว่าไม้ไผ่นั้นจะลำตรง หรือว่าถ้าท่านไม่มีไม้ไผ่ท่านใช้ไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่หาได้แล้วก็สะดวกของท่านเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้อะไรก็ได้ แต่สำหรับผมใช้ไม้ไผ่เพราะว่าผมนั้นปลูกไผ่ไว้ใช้เองครับ ก็เลยใช้ไม้ไผ่สำหรับประโยชน์ของไม้ค้ำยันในการที่เราจะปลูกฝรั่งในช่วงแรกๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งที่ผมปลูกใหม่นะครับ ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ ต้น ซึ่งผมลงไว้นะครับ แปลงนี้ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งที่เสียบยอดแล้วก็ทาบกิ่ง โดยใช้ตอของฝรั่งโอกินาวาแล้วก็บางแถวที่ต้นฝรั่งไม่พอ ผมก็ใช้ต้นตอของฝรั่งโอกินาวาในการที่จะปลูกไว้ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนยอดอีกทีหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ